คุณหมอคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมออ้อยนะคะ เป็นผู้คิดค้นสูตรนะคะยันฮีกลูต้าอัลฟ่าเอ็กแผงนี้นะคะ จะสอบถามคุณหมอนิดนึงนะคะ ว่าตัวนี้มีสารสกัดอะไรบ้างที่เด่นๆนะคะ
ค่ะ ค่ะคือตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ากว่าเราจะรวบรวมสารสกัดอะค่ะใช้เวลาประมาณ 1 ปีนะคะ เพราะว่าต้องเลือกจริงๆว่าเอ๊ะสารสกัดชนิดไหนที่มันเหมาะกับผิวคนไทย แล้วก็ตอบโจทย์ให้ได้มากที่สุด สารสกัดหลักๆเด่นๆที่เราเน้นจำง่ายๆเลยค่ะ ส้มองุ่นสาหร่ายแดง ส้มคือสารสกัดจากพืชตระกูลส้ม พวกนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการเสริมการสร้างเส้นใยคอลลาเจนทำให้ผิวเรียบเนียน แล้วก็ลดการอักเสบจากการโดนแดดและมลภาวะเป็นพิษจากภายนอกตัวองุ่นคือสารสกัดจากเมล็ดองุ่น ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการลดเลือน ลดรอยหมองคล้ำแล้วก็จุดด่างดำแล้วก็ช่วยลดริ้วรอยก่อนวัย สารสกัดตัวที่ 3 สาหร่ายแดง ตัวนี้เหมือนเป็นตัวป้องกัน อย่างเช่นผิวเราโดนแสงแดดโดน UV บ้านเราเมืองร้อนเนาะมันก็จะเกิดความเสื่อมของคอลลาเจน ตัวนี้ก็จะเป็นเกราะเสริมในการป้องกันปัจจัยภายนอกต่างๆ ที่มันจะมีผลต่อผิวเรา เพราะฉะนั้นครบสูตรในเรื่องของการสร้างซ่อมแล้วก็ป้องกัน
ค่ะ สร้างซ่อมป้องกันนะคะ
ค่ะ